สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวต่างๆในสถานการณ์ของโลกในช่วงที่ผมได้พูดคุยกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์นั้น จะเห็นได้นะครับว่า ล้วนแต่เป็นเรื่องที่มีการควบคุมเกิดจากผลของการที่มนุษย์ของเรานั้นเป็นผู้สร้างทั้งสิ้น และเรากำลังจะดูนะครับว่าในเอเชียเรานั้นมีมหาอำนาจ ที่เป็นตัวจักรในการขับเคลื่อนถ้าเกิดว่าไม่มีจีน การเปลี่ยนแปลงของโลกนั้นก็อาจจะเป็นอีกในรูปแบบหนึ่ง จีนเมื่อก่อนนี้ถือว่าเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดตอนนี้กลายมาเป็นประเทศที่มีเงินทุนสำรองมากที่สุดของโลกผมอยากจะถามอาจารย์หน่อยครับอาจารย์
ครับ
จีนเนี่ยกำลังก้าวไปสู่อนาคตเนี่ยในขณะที่ว่าเห็นว่าเศรษฐกิจของโลกกำลังไม่ดี ตอนนี้เท่าที่เข้าใจมาเศรษฐกิจของจีนก็ไม่ค่อยดี ฉะนั้น การที่ เศรษฐกิจของทั้งโลกไม่ดีเลยแล้วตัวจักรอย่างใหญ่ๆอย่างกับจีนก็ไม่ดีเลยเนี่ย อันนี้คิดว่า มันจะแย่ลงไป เรื่อยๆไหม
คือเศรษฐกิจจีนที่ว่าไม่ดีเนี่ยคือไม่ดีเมื่อเทียบกับช่วงก่อน
ครับ
นะครับแต่เราต้องไม่ลืมนะฮะว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้ IMF บอกจะโต 2.9% แต่จีนเขายังโตได้ 6.5% นะมันก็คือเท่ากว่าของการโตของโลกเนี่ย นะคิดเป็น2เท่ากว่า
ครับครับ
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะฐานเขาใหญ่โตมโหฬารแต่จากที่เคยอยู่ที่200,000 ล้านเหรียญเนี่ยกลายเป็น11 ล้านเหรียญเนี่ยขึ้นมากี่เป็นร้อยเท่าใช่ไหมฮะในเมื่อเทียบกับช่วงที่เปิดประเทศใหม่ๆเนี่ย
ครับ
แล้วข้อสำคัญก็คือว่ามันเป็นช่วงที่จีนจะต้องปรับเปลี่ยน
อือฮึ
กลยุทธ์ทางการพัฒนาของตัวเอง
อือฮึอือฮึ
ไอ้ช่วงเนี้ยช่วงเปลี่ยนผ่านนะเนี่ยถ้าเผื่อว่าจีนล่วงไปได้เนี่ยจีนก็จะโตต่อเนื่องได้ใหม่แต่เขาจะไม่หวังละเหมือน 9% 10% ประเทศที่โตได้ 9% กว่าติดต่อกัน30 กว่าปีในโลกนี้ไม่เคยมีนะฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เคยมีนะฮะ คือจีนเนี่ยนอกจากรู้จักทำมาหากินแล้วเนี่ยยังรู้จักทำมาค้าขายอันนี้สำคัญมากเลยนะ
ครับครับ
ครับค้าขายจนกระทั่งมากที่สุดในโลก
อืม
นะนำเข้าส่งออกของจีนเนี่ยตอนนี้ก็แซงหน้าอเมริกาแล้วถ้าบวกกันนะฮะ
ใช่
กว่า4 ล้านล้านเหรียญเนี่ยนะฮะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยตอนนี้กำลังมุ่งสู่อะไรครับมุ่งสู่การเป็น เถ้าแก่นักลงทุน
อืม
ไม่ใช่ลงทุนในประเทศจีนเองลงทุนนอกประเทศ
อืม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 
นะจากทำมาหากินทำมาค้าขายแล้วก็เป็นนักลงทุน นะฉะนั้นการออกมาลงทุนของจีนเนี่ยก็จะเป็นก้าวต่อไปที่จะมีผลต่อโลกอย่างมากมาย
เออ
ขณะที่จีนยังไม่ได้ออกมาลงทุนมากมายนะฮะจีนยังมีผลต่อการช่วย กระตุ้นเศรษฐกิจโลกเพราะเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันโยงกับภาคเศรษฐกิจจริงไงฮะ แล้วในโลกเนี่ยประเทศส่วนใหญ่ในโลกมันหากินกับภาคเศรษฐกิจจริง
อืม
มันไม่ได้หากินกับการค้าเงินค้าทุนเนี่ย
อ๋อ
หรือว่าภาคบริการเป็นหลักใช่ไหมฮะ
อืม
การผลิตในประเทศอาจจะไม่คุ้มหรือว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะผลิตเองได้เนี่ย
เออเออเออ
ก็สามารถมีราคาสินค้าจีนที่ราคาค่อนข้างต่ำเนี่ย
อืม
นะครับไปบริโภคกันทั่วทั้งโลกเลยใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ฉะนั้นไอ้การแผ่ตัวแบบนี้จึงทำให้ จีนมีบทบาทถึงเกือบ 30% ในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโลก
อืม อืมอืม
นะครับนี่ขณะที่เขายังไม่ได้ออกมาลงทุนนอกประเทศนะฮะ
อืมอืมอืม
และถ้าเผื่อเขาออกมาลงทุนนอกประเทศเนี่ย
อืมอืม
ก็จะกล่าวได้เลยว่าเขาจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้น
อืมอืม